ครับสวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้มาพบกับครูยุทธนา เพ็ชรไม้นะครับครูโก้นะครับวันนี้นะครับครูมี เรื่องของการทดสอบสมรรถภาพร่างกายนะครับก็คือการทดสอบลุกนั่งนะครับหรือว่าการ sit-ups นะครับมาให้นักเรียนได้ นำไปทดสอบนะครับที่บ้านนะครับโดยวิธีทดสอบนะครับ เดี๋ยวครูจะมีแบบมาสาธิตให้นักเรียนได้ดูว่าเวลาเราทดสอบที่บ้านเราจะทำอย่างไรนะครับโดยอันดับแรกนะครับเรามาดูอุปกรณ์นะครับในการทดสอบลุกนั่งนะครับสามสิบวินาทีก่อนนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างซึ่งอุปกรณ์นั้นในการลุกนั่งนั้น ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายเลยครับอันดับแรกก็คือนะครับถ้านักเรียนสามารถหาเบาะนะครับเสื่อหรือว่าผ้านะครับที่นักเรียนสามารถหาได้ที่บ้านนะครับนำมาปูเพื่อรองนะครับสำหรับเวลาเรานั่งทดสอบ ลุกนั่งสามสิบวินาทีนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือนาฬิกาจับเวลานะครับถ้าไม่มีนาฬิกาจับเวลาที่บ้านก็ให้นักเรียนสามารถใช้โทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งมีนาฬิกาจับเวลาทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับให้ผู้ปกครองนะครับคอยช่วย นะครับเป็นคนจับเวลาให้เรานะครับหรือว่าจะเป็นพี่น้องลุงป้าน้าอานะครับที่สะดวกนะครับมาช่วยเรานะครับในการทดสอบนะครับเดี๋ยวอันดับต่อไปดูวิธีการทดสอบนะครับลุกนั่งสามสิบวินาทีนะครับเดี๋ยวกูจะมี ผู้ช่วยนะครับมาทดสอบนะครับ อันดับแรกนะครับ ผู้ทดสอบนะครับก็ให้นักเรียนนะครับนอนลงที่เบาะหรือว่าผ้านะครับ เสร็จแล้วนะครับชันเข่าครึ่งขึ้นนะครับแบบนี้นะครับเตรียมท่าเตรียมพร้อมนะครับนี่คือท่าเตรียมพร้อมนะครับหลังจากนั้น นะครับก็ให้นำมือนะครับประสานที่ท้ายทอยนะครับ ลักษณะหลังจากนั้นนะครับก็ให้ผู้ปกครองนะครับเตรียมให้สัญญาณเริ่มนะครับโดยกดจับเวลานะครับโดยเราจะทดสอบกันทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับนับจำนวนครั้ง นะครับ ภายในเวลาสามสิบวินาทีนะครับว่าเราได้กี่ครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูทดสอบนะครับตัวอย่างนะครับ วิธีทดสอบ ให้สัญญาณครับเตรียมตัว เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอันนี้ก็คือท่าทางนะครับในการทดสอบลุกนั่งนะครับแค่นี้เองนะครับ มือนะครับจับที่บริเวณศีรษะนะครับเสร็จแล้วขึ้นมานะครับตัวอย่างจะมาค้างไว้ก่อนนะครับขึ้นมาลักษณะนี้นะครับค้างไว้เสร็จแล้วก็ลงไปนะครับลงไปถึงพื้นสุดนะครับเราก็จะนับเป็นหนึ่งครั้งแค่นั้นเองนะครับภายในเวลาสามสิบวินาทีนะครับขอบคุณครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ ลุกนั่ง สามสิบ วินาทีแค่นี้เองนะครับง่ายๆใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบ วินาทีนะครับจับเวลาเมื่อครบ สามสิบ วินาทีก็กดหยุดนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับส่งมาให้ คุณครูนะครับโอเคนะครับ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ